ก็ จี เค อีกหนึ่งลำวันนี้ก็ <coughs> มี ติดตั้งครับเรือนไมล์ครับตัวนี้เป็น เอ็ม สี่ แล้วนะครับของเดิมก็จะเป็นไมล์ส้มแบบนี้รถเป็นตัว S นะครับ นี่ก็ ให้ลูกค้ากลับบ้านไปนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นไมล์ V พัทนะครับก็ติดตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับเกียร์นะครับก็ขึ้นที่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวปิดแสงนะครับ แสงเข้านะครับ ครับผม <coughs> เกียร์นะครับก็จะเป็น อ่าขึ้นมาแต่ก่อนมันจะอยู่ตรงกลางนะครับแล้วใส่ไปแล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้เลยครับ P R N D S L S L นะครับ เกียร์ก็ขึ้นปกติทุกอย่างนะครับผม ก็เทสให้ลูกค้าไปเลยเพื่อความสบายใจนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวขวานะครับ เปิดไฟหน้านะครับไฟสูงนะครับผม ไฟเลี้ยวนะครับต่างๆใช้งานได้หมดนะครับ Eco นะครับ Eco ก็ขึ้นปกตินะครับ ตัว วี เอส ซี นะครับลื่นไถลก็ขึ้นปกตินะครับใช้งานได้ทุกอย่างนะครับผม ตัวเรือนไมล์ตัวนี้จะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีนาฬิกานะครับ ตัวเลขไมล์นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรถตัวออโต้นะครับอุณหภูมิก็จะขึ้นตรงนี้นะครับสี่สิบเอ็ดองศาครับก็จะอุณหภูมิหน้า หม้อน้ำนะครับ trip A นะครับก็วิ่งไปกี่กิโลนะครับอันนี้ก็ range นะครับน้ำมันจะวิ่งได้กี่กิโลเมตรก็กดดูที่ range นะครับก็มี trip A นะครับ <coughs> ต่อไปนะครับ average ของ trip A นะครับกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อ่า average ของ trip B นะครับก็จะมีประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเวลาครับตั้งไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับ เร่งกับปกติและรอบปกติทุกอย่างนะครับผม อันนี้ก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับเสียบปลั๊กตรงรุ่นนะครับสำหรับ จี เค วันนี้ก็มีแก้ ตัว ไฟหรี่ของหน้าจอด้วยนะครับ ไฟหรี่ของหน้าจอลูกค้ามันจะไม่ drop นะครับเวลาที่เปิดไฟกลางคืนนะครับมันจะแสบตานะครับ แล้วก็เปิดไฟหรี่ก็ drop แล้วนะปลั๊กเขามาไม่เป็นปลั๊กไม่ใช่ปลั๊กตรงรุ่นมานะครับ เป็นปลั๊กก็งานจีนเราก็รู้อยู่นะครับมันจะเป็นงานจีนนะครับเราจะเป็นปลั๊กแบบอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาติดตั้งจอมาอาจจะ ไม่เข้าใจเรื่อง จี เค เท่าไหร่นะครับ ก็แก้ให้นะครับแก้ไขให้นะครับผมตรงนี้ก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดไฟหรี่นะครับก็ขึ้นมาแล้วนะครับส่วนไฟหรี่นะครับของตัวเรือนไมล์นะครับเราก็สามารถ drop ได้นะครับมันจะสว่างไปหรืออะไรไปแล้วก็เปิดไฟหรี่ครับหมุนที่ก้านได้เลยนะครับ มันก็สว่างจะ drop นะครับตามที่เราชอบประมาณนี้นะครับอัตราสิ้นเปลือง eco ก็จะขึ้นสองขีดข้างๆนะครับใครที่สนใจนะครับ <coughs> มีไมล์ตัวฟิต อ่าตัว เมกานะครับ จะจัดโปรอยู่นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รองรับ cruise control paddle shift นะครับ เดี๋ยวจะจัดโปรหนึ่งตัวนะครับ อ่า เปิดตัดมองที่ก้านก็รับติดตั้งเดินระบบครบหมดนะครับ กระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้านะครับ ตัว อาร์ เอส ก็รับติดตั้งเดินระบบ ครบหมดทุกอย่างนะครับ หัวเกียร์หนังนะครับไฮบริดก็มีนะครับ สนใจไงก็ลองทักมานะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ รับจบให้ทุกจุดทุกมุมทุกปุ่มนะครับผมพร้อมใช้งานอย่างจอ Android แบบนี้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เวลาขับนะครับ เราต้องเอามือ มาเปิดที่จอนะครับ มันก็จะอันตรายนะครับ แล้วก็ใส่ที่พวงมาลัยไปเลยนะครับ จบพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้ครับของก็มีพร้อมติดตั้งนะครับ จะเป็นวงหนังญี่ปุ่นก็มีนะครับ พร้อมติดตั้งหมดนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากกับลูกค้านะครับ จี เค ครับ จัดการให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ